ผมมองข้างๆท่านอาจารย์คมนะครับ มีลักษณะแปลกๆครับ เป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังนะครับ อาจารย์
ฮะ
คืออะไรครับอาจารย์ครับ ขอความรู้นิดนึงครับ รูปร่างเหมือนตัวต่อนะฮะ ใช่ไหม
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งของทางสำนัก
ครับ
ที่สร้างชื่อเสียงให้เรามายาวนานนะ ผมได้สร้างตัวต่อหรือพญาต่อเงินต่อทองในตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเป็นต้นมานะสามสิบห้า แล้วก็ ตัวต่อขนาดเล็กพกพาติดตัวแบบเนี้ย ที่สร้างและได้จำหน่ายไปแล้วนะ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นตัว ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นตัวหมดไปนานมากแล้วนะแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคนั้นสมัยนั้นนะ
ทำไมต่อจึงมีความเชื่อกันว่า บูชาแล้วค้าขายดีครับอาจารย์ครับ
ก็นามมงคลมั้งน่าจะมาจากนามมงคลนะตัวต่อคือต่อมันทำให้ยาวขึ้นนะ
ครับ
เราต่ออะไรก็ตามนะ เชือกมันสั้นเราต่อมันก็ยาว
ครับ
ถนนมันก็เหมือนกันเออต่อเรื่อยไปมาถนนมันก็ยาวขึ้นยาวขึ้นอ่ะ หนึ่งมันเป็นมงคลนามตัวต่อเนี่ยนะ
ครับ
แล้วสองมันเป็นวิชาโบราณนะมันไม่ใช่ว่ามาคิดเองทำเอง มันน่าจะเป็นวิชาของสายมอญพม่าตัวต่อหรือว่าพญาต่อนะมาจากมอญพม่านะ ถ้าครูบาอาจารย์ยุคต้นกำเนิดนะ สร้างพญาต่อจากไม้แปลกเกวียน นะ ไม้แปลกเกวียนคำว่าแปลกตัวแปลกไม้แปลกเกวียนก็คือตัวที่มันกันดุมล้อนะ เกวียนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังพอได้เห็นอยู่ มันจะมีกงล้อมีกำก็คือซี่ล้อแล้วตรงกลาง กลางดุมล้อตรงกลางล้อเขาเรียกว่าดุม ดุมล้อหรือดุมเกวียน แล้วตัวที่กันดุมล้อข้างนอกอ่ะ อันนั้นเขาเรียกไม้แปลกเกวียนนะ เขาจะใช้ไม้แปลกเกวียนนี่แหละเอามาทำตัวต่อ แล้วทำไมเขาต้องใช้ไม้แปลกเกวียนมันเป็นอุปเทศเพราะว่าสมัยก่อนการค้าขายเนี่ยมันต้องไปโดยกองคาราวาน กองคาราวานมันจะต้องใช้เกวียน เป็นกองคาราวานเกวียนที่ใช้วัวบ้างใช้ควายบ้างเออในการลากจูง จะต้องไปกันเป็นขบวนคำว่าคาราวานนั่นคือมันจำนวนมากหรือเป็นขบวนนะไปกันยืดยาวเลยบรรทุกสินค้าไปค้าขายแลกเปลี่ยนกันบ้านโน้นเมืองนี้ไปกันเรื่อยไปนะค้างอ้างแรมกันเรื่อยไปไปแต่ละครั้งแต่ละคราวมันไปเป็นเดือนเดือน หรือบางทีไปกันเป็นปีนะกว่าจะได้กลับเนี่ยนะ ทีนี้ในการเดินทางค้าขายเนี่ยถ้าเจ้าไหนค้าขายดีจะต้องออกเดินทางบ่อยเนี่ย นะเขาเรียกว่าเดินทางจนเกวียนพังอ่ะ นะ จนเกวียนพังเพราะว่าอะไรมันขายดีไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยเดินทางกันอยู่อย่างนั้นแหละทีนี้เมื่อค้าขายดีจนขนาดนั้นจนขนาดเกวียนพังแล้วโดยเฉพาะไม้แปลกเกวียนเนี่ยนะ <coughs> มันจะแตกก่อน อ่ามันจะแตกก่อนเลยอ่า ก็เลยเห็นอุปเทว่าเนี่ยไม้แปลกเกวียนเนี่ยสำคัญ นะที่มันแตกออกมาเนี่ยเพราะมันค้าขายดีมากมันเดินทางตลอด ครูบาอาจารย์หรือโบราณอาจารย์ยุคโบราณเขาก็เลยเอาไม้แปลกเกวียนเนี่ยมาทำเป็นตัวต่อ แต่ถ้าหากว่าตัวดุมเกวียนน่ะเขาจะเอามาทำเป็น แมงภู่ นะ เพราะว่าสายวิชาเกี่ยวกับเครื่องรางที่เป็นแมลงมันจะมีสองแบบนะก็มีแมลงภู่กับตัวต่อ ถ้าดุมเกวียนเนี่ยเขาจะเอามาทำแมลงภู่ถ้าไม้แปลกเกวียนเขาจะมาทำตัวต่อนะแล้วก็ทำเป็นสองตัวคือตัวผู้ตัวเมียเรียกกันว่าต่อเงินต่อทองนะแล้วทีนี้นามที่เป็นมงคลก็คือต่อนี่แหละยิ่งต่อมันยิ่งยาวยิ่งต่อมันยิ่งยาวเนี่ยเขาก็เลยมีความเชื่อว่าตัวต่อหรือพญาต่อเนี่ยมันต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภค้าขายดี ค้าขายดีมาจากอะไรมาจากแปลกเกวียนที่มันพังกันนะมันค้าขายจนเกวียนพังมันเป็นอย่างนั้น อันนี้คือสืบสานมาแต่โบราณ ยุคแรกๆจริงๆก็ทำเฉพาะตัวเล็กนี่แหละ นะทำตัวเล็กๆแหละไม่ต่ำกว่าหมื่นตัวแล้วที่ออกไป ทีนี้จากนั้นมาก็มีคนอยากได้ขนาดตั้งบูชา เอาไว้ตั้งบูชา <coughs> ประจำบ้านในร้านค้า ก็เลยทำขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะเพิ่มขึ้นมาก็คือเนี่ยอย่างที่เห็น จริงๆแล้วถ้าตัวครูใหญ่กว่านี้นะตัวครูน่าจะยาวประมาณห้าสิบเซน น่าจะยาวประมาณหนึ่งศอกเนี่ย อันนี้ตัวรองตัวครูรองนะ ขนาดนี้แกะสลักด้วย <coughs> ไม้ขนุนไตพลายอันนี้เป็นไม้ขนุนไตพลายนะ
บูชานี้ต้องบูชาคู่ไหมครับอาจารย์ถ้าเป็นประเภทขนาดใหญ่นะครับ
อ่าแล้วก็มาไอ้นี่ เล็กลงไปอีกหน่อยนะ อันนี้แล้วแต่เดี่ยวก็ได้คู่ก็ได้ไม่เป็นไรนะ จะบูชาเดี่ยวก็ได้บูชาคู่ก็ได้นะบางคนที่เขาเห็นแล้วเขาชอบเขาเอาคู่เลยเอาคู่ไปตั้งบูชาที่บ้านเขา ซึ่งสมัยก่อนตอนที่ออกใหม่ๆก็ประมาณปีสามห้า สามหก สามเจ็ดนั่นนะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะมันเป็นเรื่องแปลกที่ว่า คนที่บูชาตัวต่อไปจะเป็นตัวใหญ่ก็ดีหรือจะเป็นตัวเล็กก็ดี พอได้ตัวต่อไปเนี่ยการเงินลื่นไหลดีขึ้น การค้าขายคล่องขึ้นโชคลาภดีขึ้นและโดยเฉพาะเรื่องแปลกนั้นก็คืออยู่ดีๆมักมีตัวต่อบินเข้ามาในบ้าน นะเป็นตัวต่อแท้ๆจริงๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งบริเวณบ้านเขาไม่เคยมีตัวต่อและไม่เคยมีรังต่อ แต่พอเอาต่อนี่ไปบูชาไว้ในบ้านหรือพกพาติดตัว ไม่นานมีตัวต่อบินวนเข้ามาในบ้าน แต่ไม่ทำร้ายใคร และโดยเฉพาะที่แปลกที่สุดมีอยู่เจ้าหนึ่ง เอาหลักฐานมาให้ดูเลยนะ รีบกลับมาเลยเอาหลักฐานมาให้ดูพอเช่าตัวต่อไปเนี่ยเข้าไปธุระในเมืองในเมืองสุพรรณนี่แหละ นั่งรถยนต์ไปก็คือรถเก๋งรถส่วนตัว ทีนี้พอเปิดกระจกอยู่ดีๆก็มีตัวต่อจริงๆบินเข้ามาในรถ ไม่รู้บินหลงเข้ามาได้ยังไง
ครับ
ก็เลยเอาถุงพลาสติกที่อยู่ในรถคว้าจับเอาไว้ แล้วก็มัดใส่ถุงเอาไว้เลย พอทำธุระเสร็จก็รีบกลับย้อนมาหาเราอีกทีนึง ดีใจ แปลกใจว่ามันเป็นไปได้ยังไง จะเอาตัวต่อมาให้ดู
ครับ
แต่พอมาถึงในถุงไม่มี
ถุงเปล่า
ไม่มีตัวต่อไม่แต่ถุงเปล่า แล้วจะดูรอยกัดรอยอะไรที่มันออกไปไม่มีถุงก็ไม่ขาดดูกันจนละเอียด
ไม่มี
เขาก็ว่ามันเป็นไปได้ยังไงจับเอาไว้แท้ๆใส่ถุงไว้แท้ๆนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกนะ แล้วก็โดยเฉพาะตัวต่อนี่เขาชอบอะไร เขาชอบกล้วยสุกนะ กล้วยน้ำว้าสุกนี่แหละ
อ๋อ
อืมมีอยู่หลายเจ้าหลายรายเช่นกัน เอาไปตั้งบูชาบนหิ้ง นะที่บ้านหรือที่ร้านค้าเขาก็เอากล้วยสุกเนี่ยลูกนึงก็ปอกครึ่งหนึ่งเนี้ยนะ
ครับ
ปอกฉีกเปลือกเอาครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาวางไว้ให้ แล้วก็ดันมีตัวต่อจริงๆมากินกล้วย
กินกล้วยด้วย
อ่าเขาก็บอกว่ามันแปลกตรงเนี้ยตรงที่ว่าก่อนนี้มันไม่เคยมีตัวต่อบริเวณนี้
ครับ
นะแล้วบ้านเขาก็ไม่เคยเจอตัวต่อแล้วอยู่ดีๆพอเอากล้วยถวายตัวต่อดันมีตัวต่อจริงๆเนี่ยมากินกล้วยเพราะอะไรเขาถ่ายวิดีโอมาให้เราดู
อืม
เราจึงได้เชื่อ
ครับครับ
อ่าเขาเอาหลักฐานมาให้ดูเป็นอย่างนั้นนะ
แต่เขาก็ไม่ทำร้ายนะฮะ
เขาจะไม่ทำร้ายใครไม่เคยได้ยินเลยว่าตัวต่อที่บินมาหาเขาเนี่ยจะมามีการมากัดหรือมาต่อยคนที่บูชาตัวต่อไม่เคยมี
ครับ
ไม่เคยมี
อันนี้ก็
มันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญหรือมันเป็นอภินิหารเราก็ไม่สามารถที่จะชี้ชัดลงไปได้นะเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้
ครับ
ฟังหูไว้หูนะอย่าไปเชื่ออะไรทั้งหมดอย่าไปคิดว่าอะไรมันก็เป็นอภินิหารไปหมดอ่ะบางทีมันอาจจะเป็นเหตุบังเอิญก็ได้นะมันอาจเป็นเหตุบังเอิญก็ได้นะ
ตัวต่อขนาดใหญ่นะครับอาจารย์ครับเหมาะอย่างยิ่งที่จะบูชาประจำร้านใช่ไหมครับอาจารย์
โดยส่วนมากก็เป็นร้านค้าใหญ่ๆนะ ร้านค้าใหญ่ๆเขาจะเอาตัวใหญ่เนี่ยไป
ไปตั้ง
เออถ้าร้านค้าโดยทั่วไปก็แบบเนี้ยหรือว่าตามบ้าน
ครับ
สามัญชนทั่วไปอ่ะเขาก็จะนิยมขนาดนี้นะเอาไปตั้งบูชาไว้
แล้วขนาดเล็กแล้วครับอาจารย์ครับติดตัว
อ่าถ้าตัวเล็กๆเนี่ย เอาพกพาติดตัว ทั้งคู่เลยก็ได้ หรือถ้าเป็นร้านค้านะเคสของเขาก็คือตัวสีดำเนี่ยให้เอาติดตัวไว้
ครับ อ่าครับ
ส่วนตัวสีทองเนี่ยให้เอาใส่เก๊ะสตังหรือที่เก็บเงิน
ครับ
นะเก๊ะสตังหรือที่เก็บเงินหรือกระป๋องสตังทอนเนี่ยนะแต่ตัวดำเนี่ยให้ติดตัวไว้เลย
ครับ
มันเป็นเคสว่าตัวหนึ่งหาตัวหนึ่งเก็บ
โอ้โหเป็นอุอุปเทศเลยนะฮะ
อ่ามันเป็นอย่างนั้น อ่ามันมีอุปเทศของมัน
โอ้โห ครับครับ
แม้กระทั่งเด็กนะ อ่า ก็สมัยตั้งแต่อยู่ อ่าอยู่บ้านเดิมนะอยู่บ้านเดิมเลยมีคนรู้จักกันก็คนเราส่งด้วยกันนี่แหละอยู่คนละหมู่บ้านนะ มาเช่าบูชาตัวต่อ แล้วก็เอาไปแจกลูกแจกหลาน ลูกชายคนเล็กอยู่โรงเรียนปสาม ก็เอาให้ไปตัว มันก็แปลกตรงที่ว่า ตั้งแต่ได้ตัวต่อไปนะมาเล่าให้ฟังนะ ตั้งแต่ได้ตัวต่อไปมันก็เอาแขวนคอเด็กๆอ่ะ มันเดินไปโรงเรียนนะโรงเรียนอยู่ไม่ไกลบ้าน มันเก็บสตังค์ตามถนนได้แทบทุกวัน สิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทมันได้แทบทุกวันเลย ก่อนนะมันก็เดินลงมาทุกวันมันก็ไม่เคยเจอ
ไม่ได้
มันแปลกตรงเนี้ย
พอแขวนปั๊บได้เลย
พอแขวนปั๊บมันได้เลยนะมันก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ค่อนข้างจะซ้ำซ้อน
ครับ
นะ ให้ถือเป็นเรื่องบังเอิญก็แล้วกันแต่ว่ามันบังเอิญซ้ำซ้อนกันหน่อยแค่นั้นเองเป็นอย่างนั้น
บังเอิญจนน่าแปลกใจนะครับว่าทำไมบังเอิญบ่อยจัง
เออใช่ใช่เออมันบังเอิญบ่อยเออ
อืมอย่างนั้นเศรษฐกิจอย่างนี้น่าอาชีพค้าขายเหมาะอย่างยิ่งนะครับอาจารย์
อืมก็อยู่ที่ความเชื่อถือและศรัทธานะ
ครับ
เพราะเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยเป็นสิทธิส่วนบุคคลในการเชื่อถือและศรัทธาแล้วมันเป็นความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคลนะ
ครับ
คนไหนเชื่อคนไหนศรัทธาเขาเอาไปอธิษฐานใช้เขาก็อาจจะได้ผลนะแต่คนที่ไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ศรัทธาเขาไม่ได้อธิษฐานอะไรเขาก็คงไม่ได้ผล หรือแม้จะเชื่อถือและศรัทธาบางท่านบางคนก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล ทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนาบารมีการประพฤติปฏิบัติด้วย
ครับ
นะแต่ถ้าจะอยากให้เงินทองมันลื่นไหลอยากให้โชคได้ลาภบ่อยๆก็พยายามบริจาคทาน
ครับ
การแบ่งปัน การให้ทานนะ มันเป็นสื่อที่จะ <coughs> นำให้เกิดโชคลาภและเงินทองลื่นไหล ไม่ว่าเราจะให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานก็ดีนะการให้อาหาร สัตว์ที่มันจรจัดที่มันหิวโหยนะหรือว่าการที่เราจะแบ่งปันกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะผู้ที่ด้อยโอกาสผู้ที่ยากไร้คนชราหรือแม้กระทั่ง เด็กกำพร้านะเราพยายามแบ่งปันให้เขาบ่อยๆเงินก็ดีนะสตังค์นี่ก็ดี เครื่องนุ่งห่มก็ดีอาหารก็ดี เราพยายามแบ่งปันเท่าที่เราทำได้แต่ให้ทำบ่อยๆนะอานิสงส์ของการให้ทานหรือการแบ่งปันเนี่ยมันจะดลบันดาลให้การเงินลื่นไหลแล้วก็ให้มีโชคลาภบ่อยๆถึงแม้มันจะไม่มีโชคลาภก้อนโตก็เถอะแต่ว่ามันจะมีเข้ามาเสมอๆนะมันจะต้องควบคู่กันนะมันไม่มีวัตถุมงคลเครื่องรางใดๆหรอกที่จะมาดลบันดาลให้ได้โชคได้ลาภได้อะไรกันร่ำรวยมันไม่มีหรอก นะเทวดาก็ทำให้ไม่ได้นะ มันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะ การที่เราจะใช้วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไม่ว่าจะเป็นของสำนักใด ไม่ว่าจะเป็นของครูบาอาจารย์ท่านใดหรือว่าจะเป็นของหลวงปู่หลวงพ่อใดก็ตาม มันจะต้องมีบุญทานการกุศลเนี่ยเข้าไปประกอบ อ่ะถ้าขาดบุญทานการกุศลถ้าอย่างเดียววัตถุมงคลใดๆเครื่องรางใดๆของศักดิ์สิทธิ์ใดๆไม่มีฤทธิ์ทั้งหมด เป็นอย่างนั้น
ครับก็ถือว่าเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับท่านอาจารย์คมไตรเวทวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์คมนะครับที่ให้ความรู้กับเจ้าพระยาแชนแนลแล้วก็แฟนหนังสือแม่นาคขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ฮะ อ่าก็สวัสดีทุกท่านฮะ